สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เนี่ย งานพื้นนะงาน finishing เนี่ย ของเราเกือบเสร็จหมดแล้วนะก็เลยจะชวน ท่านที่เป็นเจ้าของบ้านนะท่านที่จะซื้อบ้านหรือจะสร้างบ้านเนี่ยมาดูนะว่าวันนี้จะมีประเด็นอะไรที่จะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างนะครับ ประเด็นแรกนะเอาแอร์เลยแอร์นะครับ air condition เนาะกับประเด็นที่สองเดี๋ยวจะคุยเรื่องฝ้า ประเด็นที่สามคือเรื่องไฟนะครับประเด็นที่สี่คือ เรื่องพื้นนะรวมถึงท่านที่จะคิดจะรีโนเวทบ้านด้วยนะก็จะเป็นประโยชน์นะครับอันดับแรกแอร์ก่อนนะครับแอร์อันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น wall type นะ wall ผิดผิดผิดเป็น ceiling type นะมันจะต่างกับ air wall type นะ wall type เป็นแบบนี้เดี๋ยวพาไปดูนะ จะได้นึกออกนะครับต่างกันตรงไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ อ่าต่างกันตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ wall wall type ติดปุ๊บอันนี้ตามบ้านเรือนทั่วไปนิยมติดเพราะอะไรเพราะไม่ต้องวางแผนอะไรเพราะมันติดที่นี่ น้ำที่ drain ก็ drain ออกไปที่นู่นไฟก็อาจจะมาจากตรงไหนก็ได้นะมาจากข้างหลังก็ได้นะมาจากข้างหลังกำแพงก็ได้นะครับหรือเดินมายังไงก็ได้ไม่เป็นประเด็นปัญหาเท่าไหร่นะส่วนใหญ่ก็ติดตามบ้านจะติดแบบนี้นะครับทีนี้สำหรับแบบนี้นะ แบบ ceiling type เนี่ยหรือแบบสี่ทิศทางเนี่ยนะครับก็นิยมติดตามร้านอาหารร้านกาแฟเนาะจริงๆตามบ้านก็ติดได้ราคาต่างกันประมาณ สิบห้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสูงขึ้นประมาณ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ข้างในก็ไม่ได้มีอะไรท่านใดสนใจอยากจะดูข้างในก็ไปดูคลิปสักสองวันก่อนหน้านี้นะครับตัวเนี้ยมันต้องติดแบบนี้นะ ถ้าไปติดบน บนผนังอย่างนั้นน่ะมันก็ เป็น wall type ใช่ไหมไม่มีปัญหาอะไรติดได้แต่แบบเนี้ยมันถ้ามีฝ้าแล้วนะมันก็จะติดไม่ได้นะติดไม่ได้หมายความว่าไงคือเรื่องระบบไฟ แล้วก็การเดรนน้ำเนี่ยมันก็จะลำบากนะดังนั้นไอ้พวกเนี้ยเขาก็จะติดก่อน นะติดไม่ใช่ติดก่อนติดตอนที่สร้างบ้านใหม่นะมารีโนเวทมาอะไรเงี้ยถ้าจะติดจริงๆก็ต้องรื้อพวกนี้ทำใหม่หมดเลย นะครับเพราะว่าเรื่องระบบการเดรนน้ำก็มันต้องเดรนข้างในนู้นมองไม่เห็นนะ ไฟ supply ก็เหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้ ต้องการดูว่าเอ๊ะทำไมเป็นแบบนั้นนะก็ไปดูคลิปสัก สองสาม คลิปก่อนหน้านี้นะ สองสาม วันก่อนหน้านี้ประเด็นถัดมานะครับฝ้าแบบนี้แพงไหมก็ไม่ได้แพงอะไรนะท่านที่จะรีโนเวทบ้านหรือสร้างบ้าน ก็ทำได้นะ ทำแบบนี้ออกแบบมาเป็นแบบนี้ไม่เป็นไรเรามาบอกได้ว่าอยากได้อย่างนี้นะอย่างนี้ก็เป็นหลืบนะเป็นหลืบไฟ แอล อี ดี พอเราใส่เส้นไฟ แอล อี ดี เนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นไฟที่ อ่าเป็นไฟเส้นเป็นไฟหลืบเนาะตรงนี้ drop ลงมา ยี่สิบ เซนนะแล้วก็ตรงที่เห็นเนี่ยสิบเซนแล้วก็ช่องว่างเนี่ยสิบเซน นะครับแต่ว่า เหมือนกับว่าถ้าสิบเซนพอดีมันไม่ได้เดี๋ยวก็ต้องมีอะไรวางแล้วก็ปรับขึ้นปรับลงได้นิดนึงนะครับ อ่ะอันนี้ก็แพงไหมเพิ่มประมาณเมตรละนะตารางเมตรละ ห้าสิบหกสิบ บาท อ่าส่วนฝ้าแบบนี้ฝ้าฉาบเรียบแบบนี้ก็รวมทั้งของทั้งแรงนะครับประมาณตารางเมตรละ ถ้าท่านได้ประมาณสัก สามร้อยสามสิบ สามร้อยหกสิบก็ถือว่าโอเคมันขึ้นอยู่กับว่า มีปริมาณเนี่ยปริมาณพื้นที่มากน้อยแค่ไหนเนาะ แล้วก็ช่างเนี่ยมาไกลไหมนะครับนั่นก็เป็นองค์ประกอบที่จะทำให้ราคามันถูกหรือแพงเนาะส่วนไฟนะไฟสมัยเนี้ยมันเป็นไฟ แอล อี ดี เยอะเลยนะอันนี้ก็ แอล อี ดี นะครับแต่ว่ามันเป็นแผงอ่ะเป็นแผงแบบนี้ก็ได้นะหรือเป็นเส้นก็ได้นะเป็นมีทั้งสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะแล้วก็ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะก็ถ้ารีโนเวทบ้านนะหรือสร้างบ้านใหม่ก็ลองมองหาแบบนั้นดูก็จะได้ทั้งความสว่างแล้วก็ความสวยงามนะครับ เสร็จแล้วมาดูเรื่องบัวนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเราก็ เป็นพื้นปูนธรรมดาใช่ไหมแต่ว่าถ้า ปู กระเบื้องไวนิลกระเบื้องยางนะกระเบื้อง เอส พี ซี กระเบื้อง ดับเบิลยู พี ซี ก็แล้วแต่อันนั้นเป็น ชื่อเรียกที่ผู้ผู้ผลิตเรียกนะครับก็พอปูเสร็จแล้วก็จะสวยงามดีนะครับแต่ว่าเรื่องบัวนะ บัวก็สำคัญนะก็ต้องเลือกดีๆไม่ถ้าเลือกไม่ดีมันจะไม่สวยและไม่สอดคล้องกันนะครับมันมีบัวเนี่ย ที่ความหนาเนี่ยนะสามนิ้วสองนิ้วสามนิ้วสี่นิ้วนะเอาถ้าสองนิ้วก็ประมาณสิบเซน นะอันนี้ก็ สองนิ้วเหรอสิบเซนไอ้ห้าเซนนะ อันนี้ก็ สามนิ้วนะสี่นิ้ว นะสี่นิ้วก็สิบเซนอันนี้ก็ เจ็ดจุดห้า เซนนะผมว่า สาม สามนิ้วเนี่ยกำลังสวยนะสี่นิ้วจะดูเทอะทะไปส่วนสองนิ้วนะสองนิ้วหนึ่งนิ้วก็มีนะแต่เขาส่วนใหญ่ก็จะใช้แนวนี้ แนวนี้นะครับยังไม่ไม่ใช้แนวนี้นะมันทำให้ดูดูแล้วไม่สวยนะครับทีนี้ก็มีประเด็นที่ติดติดใจนิดนึง โทรไปถามช่างที่มาปูแล้วเขาบอกว่า อันนี้มันเป็นสีขาวหรือเปล่า นะแต่ช่างบอกว่ามันเป็นเอ่อมันยังไม่แห้งนะถ้ามันแห้งก็จะเป็น light gray light gray ก็เป็นแบบนี้นะแต่ไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวคอยดูอีกทีแล้วกันปกติแล้วตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันนะ สีเดียวกันกับตรงนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นสีขาวหรือสีเดียวกันกับตรงนี้นะอ่าแล้วก็ ท่านที่จะรีโนเวทบ้านเนี่ยผมผมผมว่าเหมาะเลยนะ จะดีกว่าหรือว่าถูกกว่าด้วยถ้าเทียบกับการปูกระเบื้องนะปูกระเบื้องนะครับอันนี้คือเร็ว นะก็ไม่ลื่นนะไม่ลื่น ทำความแล้วก็ไม่ ไม่เย็นนะไม่เย็นนะถ้าเทียบกับกระเบื้องแล้วก็เย็นเย็นเท้านะอันนี้ไม่เย็นนะครับแล้วก็โดนน้ำ อ่ากระเบื้องไม่เป็นไรอันนี้ก็ไม่เป็นไร แต่น้ำแช่นานๆไม่ได้นะนะ โดนร้อนอ่าไม่เป็นไรนะครับแต่อยู่นานก็อาจจะโกร่งนะไม่ได้ครับ อ่ะอันนี้ก็เป็น สาระประโยชน์สำหรับ ท่านที่จะรีโนเวทบ้านเนาะก็ตอนนี้มันเสร็จแล้วก็เลยพามาดูแบบที่มันเสร็จแล้วเนาะ อ่ะ โอเคถ้างั้นก็โอมีนิดนึงนะ มีเรื่องของ เวลาทำบ้านรีโนเวทบ้านนะไม่ว่าจะเป็นสำหรับช่างหรือเจ้าของบ้านนะครับประเด็นหนึ่งที่ต้อง เอ่อระมัดระวังนะคำนวณให้ดีนะก็คือเรื่องของ เอ่อ ค่าใช้จ่ายในการ finishing นะคำว่า finishing เนี่ยคืออะไรก็คือว่ามันเก็บเล็กๆน้อยๆทั่วๆไปนะเอ่อมันก็ ก็มีค่าใช้จ่ายนะไม่ไม่ไม่น้อยเลยจากประสบการณ์ผมเนี่ยก็ต้องมองไว้นะถ้า ถ้า ทำรีโนเวท หลักล้านก็ต้องมีอย่างน้อยก็ ห้าหมื่น หกหมื่น เนาะงาน finishing นะครับ ส่วนตรงนี้นี่เพิ่งเห็นนะช่างคุยกันยังไงไม่ ช่างแต่ละคนสื่อสารกันไม่ได้นะหัวหน้าช่างน่าจะบอกลูกน้องผิดเนาะ ตรงนี้เนี่ยประตูทั่วไปมันก็จบแบบนี้มันโอเคเนาะ แต่ว่าของเราเนี่ยมันไม่ได้นะ มันวงกบมันเป็นเขาเรียกว่ามันครอบมาเป็นซับวงกบนะดังนั้น ตรงเนี้ย ต้องตัดออกประมาณ สามสิบสี่มิลนะสาม สามสิบ สามสิบห้ามิลเนาะอ่านี่ผมแจ้งช่างไปแล้วว่ามีสองจุดนะที่ไม่ถูกนะ หัวหน้าช่างอ่ะเขารู้แต่ลูกน้องช่างอีกทีเนี่ยน่าจะ น่าจะไม่รู้นะตรงนี้ อืม ก็มีอยู่สองจุดนะครับ อ่ะถ้าอย่างนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์บ้างสำหรับท่านที่คิดจะรีโนเวทบ้านนะปลูกบ้านสร้างบ้านใหม่นะครับ อ่ะถ้ามีคำถามอะไรก็ ใส่มาใต้คลิปได้เลยนะครับอะไรที่ตอบได้ก็จะตอบโอเควันนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ